สวัสดีค่ะ พบกับช่องเบนจ๋า Channel นะคะ วันนี้เราจะมาให้ดูกันว่าหนึ่งวันเอาดึงมีมีเสียงแปลกประหลาด มื้อนี้เขาเห็นอีหยังกันเดี๋ยวเสร็จพี่น้องมาเบิ่งกันเลย เนี่ยก็ตอนนี้ก็เวลาเกือบหกหกทุ่มแล้วเพิ่งไลฟ์สดขายเสื้อผ้าแล้วจ้า ข้าวแลงก็บ่ทันได้กินเลยจ้าวิถีคนจะผอมผอมไปเรื่อยๆผอมไปส่วนหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้นำเด้อจ้าหรือว่าช่องเบนจ๋า Channel นะคะ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดไปเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ไลฟ์เป็นรอบ เป็นรอบเดียวเนาะไลฟ์รอบเดียวไลฟ์ตอนสี่ทุ่มสี่ทุ่มถึงหกทุ่มเวลาแบบแป๊บเดียวผ่านไปแล้วสองชั่วโมงแหมมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตอีกอย่างหนึ่งมันก็สนุกดีอยู่นะ เมื่อยอยู่แต่มีความสุข ขายได้แน่บ่ได้แน่ละจ้ะเมื่อวานนี้ขายได้สิบเอ็ดตัวมื้อแรกที่ไลฟ์เมื่อวานนี้ขายได้สิบเอ็ดตัว มื้อนี้ขายได้ทั้งหมดห้าหกเจ็ดแปดขายได้แปดตัวแต่ก็ถือว่าโอเคอะกำไรก็บ่ได้หลายดอกเล็กๆน้อยๆแต่คิดว่าทำแล้วสนุกมีความสุข ก็เลยทำไปแค่นั้นก็สิก็คิดว่าแบบเออขายได้ขายได้ก็ดีใจขายบ่ได้ก็บ่เป็นหยังสิบ่นอยเนาะแต่เขาเอาเข้าจริงๆก็บ่มีคนซื้อก็แอบน่ารักอยู่เดะพี่น้อง <laughs> ก็แอบน่ารักนิดๆอยู่นะแบบว่าจะมีคนบ่ซื้อก็ได้ว่าแต่มาเว้านำจั่งซี้แหมขอแค่แบบเออมาเว้านำเป็นหมู่แหน่จั่งซี้แค่นี้ก็โอเคแล้วดีใจตอนนี้ก็ลงทุนไปห้าพันห้าพันบาทน่าจะได้คืนมาแล้วพันกว่าบาท น่าจะได้คืนมาแล้วพันกว่าบาทตอนนี้ เพราะว่าซื้อเสื้อผ้าไปสี่พันกว่าบาทแล้วก็ อันนี้คือบอกให้ฟังหมดทุกอย่างเลยเด้พี่น้องแล้วก็สั่งดอกไม้ดอกไม้ปลอมอิหยังต้นไม้ปลอมเนี่ย จาก Lazada นะคะ เนี่ยสองร้อยแล้วก็มีสั่งหุ่นหุ่นที่แบบหุ่นโชว์เสื้อเนาะสั่งไปแล้วมือสองเจ็ดร้อยบาท ตอนนี้ยังมาไม่ถึงเลย ก็เลยไม่ก็เลยใช้หุ่นตัวเองไปนะคะ จริงๆคือที่ตัดสินใจ ที่ตัดสินใจมากขายเสื้อผ้ามือสองนำเขาอยู่เนาะเพราะว่าเป็นคนที่แบบโตใหญ่เนาะเป็นผู้หญิงร่างใหญ่ค่ะอวบถึงอ้วนค่ะ สูง แล้วก็หาไปย่างตลาดอยู่ไสก็บ่มีไซส์เจ้าของเลยเสื้อเพิ่นมีแต่ตัวน้อยๆเนาะก็ต้องเอาเสื้อเสื้อลูกมาใส่นี่ล่ะนึกคนที่ใส่ได้เนาะเพิ่นคือจ่อยคือหยังน้อยคักแท้แต่เรานี่ใส่บ่ได้เลยจ้ะก็เลย ไปเห็นเพจใน Facebook นี่ล่ะก็นอนเล่นๆๆ Facebook ไปแล้วก็เลยไปเห็น ก็เลยว่าโอ้สั่งมาใส่กันนะเขาเพิ่นเขาบ่ขายได้โตสองโตเนาะเขาขายห้าสิบตัวห้าสิบตัวขึ้นไปก็เลยสั่งมาก็จะขายใส่ด้วยขายด้วย เป้าหมายหลักของเราก็คือแบบเออเราอยากแบบเป็นคนที่เป็นคนอ้วนก็จริงแต่ว่าก็อยากจะใส่เสื้อสวยๆอะไรกับเขาบ้างอ่ะอ้วนก็มีหัวใจอ่ะอยากใส่เสื้อสวยๆใส่แล้วดูดีอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจซื้อมาสั่งมาล่ะพี่น้อง นั่นล่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อชื่อเพจว่า บี เอ็ม เสื้อนำเข้า เสื้อมือสองนำเข้าใช่ไหม <laughs> ว่าชื่อเพจก็จำบ่ได้ <laughs> ชื่อเพจมันมือ บี เอ็ม เสื้อมือสองนำเข้า แค่นี้บ่
แม่น
คุณภาพดีบ่
เออ
ชื่อเพจว่า บี เอ็ม เสื้อมือสองนำเข้าคุณภาพดีฝากไปกดไลค์เพจให้หน่อยเด้อจ้าสงสารคุณแม่ตาดำๆคนนี้ด้วยนะคะ มันก็ มัน มันก็มีข้อดีหลายอย่างอ่ะอาจสิแบบเมื่อย ข้อเสียก็อาจสิแบบเมื่อยนอกจากที่แบบเวลานี้ก็นอนกับลูกสบายเล่นโทรศัพท์ดูซีรีส์อะไรไปแล้วแต่ว่าเราก็เอาเวลาตรงนั้นมา มาไลฟ์สดขายเสื้อผ้ามันก็ม่วนไปอีกอย่างหนึ่งแป๊บแป๊บเวลาผ่านไปฮอดสองชั่วโมงแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเราก็มีรายได้ด้วยเล็กๆน้อยๆ พอได้ซื้อ ผงชูรสน้ำปลาจั่งซั้นล่ะ พอได้ใส่ตำบักหุ่ง
อย่าง
<laughs> ถ้าว่าพอได้ซื้อหลายอย่างมันก็สิหลายโพดเนาะพอได้ซื้อผงชูรสกับน้ำปลา <laughs> พอได้ซื้อปลาแดกขวดละยี่สิบบาทจั่งซี้แหมพอได้ใส่ตำบักหุ่ง นั่นแหละ ก็เลย จริงๆอ่ะบ่คิดจะเฮ็ดเลยเดะพี่น้องแต่ว่า มีแต่คนเว้าให้เราแหมว่า อุ้ย ขับรถ Fortuner จั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าแต่งตัวคือหยังนี่ใส่แต่ ใส่แต่เสื้อยืดที่เขาแจกจั่งซี้แหมเพิ่นว่านะอือ บ่บ่รู้จักแต่งตัวแต่งหยังเบิ่งผัวเด้ว่าซั้นว่าบ่สมผัวซั้นเนาะ แต่ก่อนน่ะมีแต่ผัวแหละผสมข้อยข้อยสิบอกให้ตอนนี้ข้อยมีลูกสองคน คนแรกบ่ได้เลี้ยงเนาะคนแรกแท้งแต่คนที่สองได้เลี้ยงก็ส่ำว่าข้อยมีลูกสองคนบ่ล่ะ อิหยังมันก็ต้องหย่อนต้องย้วยต้องยานไปนี่ล่ะเนาะเออข้อยก็บ่มีเวลาสิไปแบบดูแลตัวเองดอกเพราะข้อยต้องดูแลลูกข้อยโอ๊ย ขอจมไปในเถาะคลิปนี้ศูนย์ต่อมาเลยศูนย์ อือศูนย์ขึ้นฮือๆเลยสิมาวัดกันอยู่แค่ว่าส่ำนี้ติเนาะแค่ว่าเราแบบ เราบ่งามคือตอนเก่าจั่งซี้แหมพี่น้องหน้าเราก็ใหญ่ขึ้น ตีนกาเราก็มาฝ้าเราก็มี
ขี้โม้กับใครคือมี
ขี้โพเราก็ไข่ขาเราก็ใหญ่แขนเราก็ใหญ่ ส่ำนี้เราผิดอยู่ติ <laughs> มันผิดหม้องใดมันผิดอยู่ติ มันบ่ถูกต้องเด้อแบบนี้ เลี้ยงลูกแต่ละมื้อนี่มันบ่แม่นง่ายง่ายเด้อลูกบ่เมื่อยคือสิตายนี่ค่ะสิบอกให้ ลิงลูกก็ว่าแม่นลิงลูกคนน่ะ ก็ทำงี้ได้อ่ะก็รักเขา <laughs> รักเขาก็ต้องเลี้ยงเขา กับจ่มไปแค่นั้นล่ะจ้ะอย่ามาถือสาเด้อจ้ะ ประเทศนี้ก็สิ เนี่ยล่ะ เสื้อผ้าของเรา สั่งมาเรื่อยๆจ้ะ อันเก่าก็ขายไม่หมดยังไม่หมด แต่อันใหม่ก็จะมาแล้วจ้ะ โอนเงินไปแล้วจ้ะวันนี้จ้ะ ลงทุนค่ะ ลงทุนเรื่อยๆค่ะ รับรองเสื้อผ้าร้านเราคุณภาพดี เลิศสวย อันนี้ เนี่ย
อย่าเอารวมกันนะ
นี่จ้ะไลฟ์สดเสร็จแล้วเราก็มานั่งพับเสื้อผ้า ใส่ถุงอย่างดีพุ่นเด้บ่แม่นไก่กาเด้ค่ะ เนี่ย คอยดูแล้วกัน ฉันจะทำให้สำเร็จให้ได้อย่า สิสำเร็จจ้าสำเร็จเร็วกะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ อาจสิมีเสียงสอดเสียงแทรกแหน่เด้อพอดีมีกำลังใจอยู่ข้างนอก <laughs> มีคนคอยให้กำลังใจอยู่ข้างนอกเต็มตึมๆเลย ก็มาพับเสื้อแบบนี้ นะคะ พับใส่ถุงอย่างดีพุ่นเด้ บ่แม่นไก่กาอะไรนี่ คนมักเสื้อสีขาวเนาะหรือว่าสิสั่งเสื้อสีขาวมา แต่ว่าอันดับแรกต้องไปซื้อราวตากผ้าอีกก่อน จัดส่งทั่วประเทศนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทเนี่ยจ้ะ ใส่ถุงแฟต ตัวสามตัวมันสิยัดใส่ได้บ่ถุงเดียว
ได้
โอเค นี่จ้ะพับลงแล้ว โอ้ย นี่คือเสื้อผ้าร้านเรานะคะ ฝากไปกดไลค์กดแชร์เพจ บี เอ็ม เสื้อผ้านำเข้าคุณภาพดีด้วยนะคะ จะขายตัวละแปดสิบเก้าบาทค่ะ โอเค มื้อนี้ก็ สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ไลฟ์สดพึ่งแล้ว ข้าวบ่ทันได้กิน สิไปอาบน้ำก่อน บ่สิไปกินข้าวดอก เพราะว่ากินบักหมี่ไปแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ หรือว่า ตอนนี้กับ เพิ่งแบบกลับมาอัป คลิปลง YouTube อีก ตอนนี้มีคนติดตามอยู่สี่ร้อยกว่าคนเองอะยังไม่ผ่านกฎ YouTube เลย ฝากเพื่อนๆทุกคนใน YouTube กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะ อยากถึงอยากถึงพันพัน Subscribe แล้วก็อยากครบ สี่พัน ชั่วโมง ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็สิพากันนอนหลับเบิดแล้วเนาะ ก็นั่งเว้านั่งจ่มอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดแบบ มื้อใดแบบฤกษ์งามยามดีอะสิ มาเฮ็ดคลิปตำบักหุ่งกินตำบักหุ่งกินข้าวปุ้นให้เบิ่งเพราะว่าเป็นคนที่มักกินตำบักหุ่งคักเลย เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปกินตำบักหุ่งแล้วก็ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บนัวนัว สูตร สูตรแล้วก็สิบอกว่าปลาแดกอันใดตำบักหุ่งแซ่บเด็ด เพราะว่าเป็นคนที่ลองมาเกือบทุกยี่ห้อแล้วจ้ะ เอาปากกาเคมีมาเขียนไว้เลยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลืมอ่ะ มืออื่นจับใส่ถุงไปไปนำกันหมด
เราเรียนไป ไม่บอกอ่านว่า
ปากกาเคมีอยู่กับแกเหรอ
โอเคใจแรงเลี้ยงนี้
โอ๊ยบ่รบกวนพี่น้องแล้ว กด subscribe แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยจ้ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ